วันนี้ลี่จะต้องแบบว่ามาให้พี่กิตเนี่ยคือแบ่งเรื่องราวออกเลยว่าถ้าเป็นลี่เนี่ยนะลี่จะเลือกโปรตีนยังไงดีเนาะให้มันเหมาะสมกับตัวเองหรือว่าเราจะมีวิธีในการเลือกโปรตีนยังไงให้แบบคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายแล้วมันจะได้ประโยชน์จริงไหม
อืม ครับ
เรามาเริ่มเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่าพี่กิตก็คือพูดถึงเรื่องโปรตีนน่ะ
ครับ
เนาะเมื่อไหร่ที่ลี่รู้สึกแล้วแหละว่าร่างกายลี่ขาดโปรตีนก่อนดีกว่าพี่กิตเอาเรื่องนี้ก่อนเลยเพราะว่าเวลาเราจะมองหาโปรตีนให้กับร่างกายเราเนี่ยมันคงต้องมีสัญญาณอะไรแล้วล่ะ
อืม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  ครับอย่างแรกเลยนะครับที่เป็นจุดสังเกตนะใครก็ตามที่รู้สึกว่าเพลียง่าย
เพลียง่ายหรือล้นเลยค่ะ
ไม่ค่อยอยากจะเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวอย่างเงี้ย
อ
นะครับก็คืออาการของการที่เราขาดโปรตีนก็คือว่าอย่างนี้ครับถ้าสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าโปรตีนเนี่ยนะครับทำหน้าที่สำคัญก็คือในการอะไรครับ
ืม
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมครับกับการสร้างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราขาดโปรตีนเนี่ยการซ่อมแซมเนี่ยจะน้อยใช่ไหมครับพอการซ่อมแซมไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดอาการซ่อมกับสร้างไม่ดีอ่ะดีมันก็จะเกิดอาการเพลียๆนะครับซึ่งการไม่อยากเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะการที่เราไม่ค่อยเราสูญเสียโปรตีนแล้วก็กล้ามเนื้อเราน้อยเราก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวพอเราไม่ค่อยเคลื่อนไหวอีกก็จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อเราอะลดหายไปอีกคนที่ส่วนใหญ่อะจะเจอภาวะเนี้ย
อืม อ๋อ อืม อืม
นะครับเนื่องจากว่ายุคที่ผ่านมาเป็นยุคของการทำงานแบบเคลื่อนไหวต่ำ
นะคะรู้สึกว่าแบบว่ามันเอื่อยๆไม่อยากจะแบบว่าเคลื่อนที่ตัวเองอ่า
ใช่นะครับเดินหน่อยก็บอกว่าเมื่อย
อ่ะอะไรอีกคะพี่กิ๊ก เออ
เดินหน่อยก็แบบว่าไม่เอาแล้วอ่ะ
นี่แหละ พี่เรียกว่ามันกำลังจะลากมาสู่ว่าพอเราเคลื่อนไหวแล้วเราก็เริ่มรู้สึกเกิดการเมื่อยล้า
ใช่นะครับ
ใช่ไหมพี่กิต
ใช่
เกิดการเมื่อยล้าขึ้นมา
นะลองสังเกตเรื่องหนึ่งคือเวลาเป็นแผลแล้วอ่ะแผลหายยาก
ค่ะ เป็นแผลแล้วก็
แผลหายยาก
คือเหมือนกับหลายวันจังเลยใช่ไหม
ใครมุดยกตัวอย่างง่ายๆยุงกัดหรือไปขีดข่วนแค่นั้นอะลี่ไม่น่าเชื่อเป็นหนอง
ยุงกัด แล้วก็เกา เออ เฮ้ย
อ้าวแปลว่าจริงๆอ่ะร่างกายคุณอ่ะโปรตีนต่ำเพราะว่าภูมิมันต่ำ
อ๋อ
เพราะการติดเชื้อมันมาจากว่าปกติเชื้อเข้าไปมันจะต้องมีเม็ดเลือดขาวมาจัดการใช่ไหมครับแล้วถ้ามันยังติดเชื้ออยู่แปลว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยต่ำ
เออ ค่ะ อืม
พอเม็ดเลือดขาวจัดการไม่ได้ก็แปลว่าจริงๆเนี่ยภูมิกับการขาดโปรตีนมันเกี่ยวข้องกันไปหมดไง
ค่ะอืม
และถ้าสมมุติมันออกมาถึงนะ
อะไรคะ
คัน คันตามรู้สึกเป็นผื่นคันตามตัวนะผื่นง่ายช่วงนี้ไม่ควรเป็นผื่นนะทำไมผื่นง่ายจัง
อ๋อ เออ เออทำไมแบบว่าเกาเกาแล้วอีกแล้วก็แดงอักเสบ
หรือที่เคยแบบสระผมอ่ะ
แล้วไง
ผมร่วงง่ายถึงไม่ต้องสระผมก็รู้สึกเอ้ยทำไมช่วงนี้
อ๋อ ทำไมจับจับปุ๊บแบบอย่างนี้หรอ
ไปถ้าอย่างนั้นเกินไปน่ากลัวเกินเหตุนะ
<laughs> ผมร่วงที่พื้น
รู้สึกว่าผมเนื้อที่พื้น้
ห้องนำแล้วแบบว่าท่อมันตันเพราะว่ามันมีเศษผมเยอะอย่างนี้ใช่ไหมพี่กิตกำลังจะบอกอย่างนั้น
ใช่ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราเอาเล็บมาดูนะครับมันก็จะสีไม่ชมพูบ้างแล้วก็มีคล้ายๆกับดอกเล็บหรือที่มันมีเสี้ยนข้างๆนิ้วอ่ะ
อ่ะ ดอกเล็บ
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หนังอะเหรอหนังที่มันแบบเปิดเปิดเออ
เออหนั งก็คือแล้วเวลานั้นเราก็ดึงแล้วเลือดก็ซิบ
เออแล้วก็กัดกัดอย่างเงี้ยเหรอ
การที่มันโผล่มาจนถึงเราเห็นอาการที่ผิวผมเล็บเนี่ยแปลว่าในร่างกายมันเป็นขั้นเยอะแล้วนะการขาดโปรตีนขั้นเยอะแล้ว
อืม ว่าไอ้ด้านนอกเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นนะพี่กิต
เออ ใช่
ด้านในเนี่ยไม่ว่าจะตับหัวใจกระเพาะอาหารลำไส้ถูกไหมตับอ่อนลูกตาน้ำลาย
แม้กระทั่ง น้ำย่อยน้ำลายฮอร์โมนระบบสั่งการสร้างโดย
น้ำย่อย มดลูกรังไข่
โปรตีนหมดเลย
ใช่
ไข่ด้วยครับ
เลย พี่กิตแต่ว่าพี่กิตบอกว่ามันมีถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนนะคะพี่กิตมันจะเป็นยังไง
โอเค ก็ เรื่องหนึ่งเลยนะครับโปรตีนเนี่ยไปสร้างทั้งเอนไซม์
ค่ะ
ก็คือน้ำย่อยก็ตามหรือเอนไซม์ต่างๆและฮอร์โมนก็คือระบบสั่งการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่เราขาดโปรตีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีผลเช่น growth hormone นะครับและเขาจะต้องสร้างขึ้นมาไง
ค่ะ
และสร้างเนี่ยมันต้องใช้โปรตีนในการสร้าง
อืม
แปลว่าถ้าคุณขาดทรัพยากรในการสร้างฮอร์โมน growth hormone เนี่ยทำงานต่ำหรือแม้กระทั่งฮอร์โมนเพศทำงานต่ำสิ่งที่มันจะโชว์ก็คือการเจริญเติบโตของเด็กในช่วงพัฒนาการเนี่ยก็จะต่ำตามไปด้วย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวัยเด็กเลยจะเป็นวัยสำคัญในการที่กินโปรตีนเพื่อสร้างการเติบโตไม่ใช่การเติบโตเรามองว่าการเติบโตอ๋อ
อืม
body เติบโตแต่จริงๆอ่ะระบบการจะเติบโตเนี่ยมันมีเรื่องของฮอร์โมนในร่างกาย
อืม
growth hormone ในร่างกายการสร้างฮอร์โมนที่ปกตินะครับถึงสร้างการเติบโตได้ทั้งตัวร่างกายเองและระบบด้วย
เออ ค่ะ นะคะทีนี้รีบมาคำถามที่สองดีกว่าเพราะเมื่อกี้พี่กิตเกริ่นไปแล้วนะคะก็คือหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้ว่าแหล่งโปรตีนเนี่ยพี่กิตมันมาทั้งแหล่งที่มาจากเนื้อสัตว์
ครับ อืม
ใช่ไหมคะคือแบบไม่มีโปรตีนที่มาจากพืชด้วย
เออ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าจะให้พี่กิตเนี่ยแยกความแตกต่างเนี่ยระหว่างโปรตีนที่เรามาจากสัตว์กับโปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยอยากให้พี่กิตลองแบบว่าให้ความแตกต่างจากทั้งสองแหล่งนี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
โอเค
ค่ะ
เราอ่ะจะรู้ว่าโปรตีนเนี่ยจะแยกโดยใช้คำว่าโปรตีนคุณภาพ
ค่ะ
คำว่าโปรตีนคุณภาพคืออะไรคือโปรตีนที่ย่อย ดูดซึม
ค่ะ
นะครับแล้วให้กรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยนะครับ ครบ9ชนิดประเด็นคือพอเราวัดกันว่าคุณภาพโปรตีนคุณภาพคือโปรตีนที่จะต้องมีกรดอะมิโนจำเป็นครบเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีจากเนื้อสัตว์จากนมจากไข่ที่เป็นตัวสำคัญ
อืม อืมที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีกรดอะมิโนเนี่ยที่จะครบ
นะครับ ครบนะ
นะคะใน9ชนิดนั้นค่ะ
นะครับจะครบแต่จากสัตว์เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดบางเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคือเวลาที่จะกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์นี่จะต้องเอากินสดไม่ได้แล้ว process ในการปรุงอาหารเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ ต้ม
ค่ะ
นึ่ง
อ่าปิ้ง
ซึ่งดีป่ะดีต้มกับนึ่งเนี่ยค่อนข้างดีแต่
ต้มนึ่งเออเออ มันไม่ค่อยอร่อย
ไม่อร่อยปิ้งย่างนะครับแล้วก็ทอด
ย่างค่ะ อ่า อืมอันเนี้ยน่าจะทำให้รู้สึกอร่อย
อร่อย <laughs> การทอดเนี่ยเป็นการดึงดูด
เนาะ
กลิ่นรสมันมีกลิ่นรสที่ดึงดูดเรื่องใช่ทอดเนี่ยดีสุดละกลิ่นรสของอาหารแล้วทำให้มีความอยากทานนะอยากกินนะ
ที่ดึงออกมาได้ดีที่หรอ อ๋อ มากขึ้น
แต่มันมีโทษ
เอออ่ะค่ะพี่กิตกำลังจะพูดเรื่องโทษนั้นค่ะ
มันมีโทษก็คือว่า เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันคือสารก่อมะเร็งแต่เราก็ไม่ค่อยเลี่ยงเนาะมันก็จะมีสาร
ค่ะ ใช่
ที่ถ้ารับเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันอาจจะกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้โดยเฉพาะ
ใช่ ค่ะ
มะเร็งทางเดินอาหาร
เออว่าการที่เรากินโปรตีนชนิดที่มันเป็นจากเนื้อสัตว์เนี่ยมันยังยิ่งแบบทำให้เกิดฮอร์โมนซิสเตอีนด้วย
ทุกวัน โฮโมซิสเตอีนนะครับก็คือว่าถึงแม้ว่าจะไม่เป็น
ค่ะ คือ
process การทอดการย่างนะครับแต่ว่า ในเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อแดงเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีตัวกรดอะมิโนบางตัวนะครับที่พอ รับเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนรูปนะครับก็คือเปลี่ยนรูปจากเปลี่ยนเป็นโฮโมซิสเตอีนนะครับซึ่งโฮโมซิสเตอีนเนี่ยนะครับมันก็จะไปทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดและหัวใจได้
ค่ะ ซิสเตอีน อืม
นะครับอันนี้คือโปรตีนจากสัตว์เนาะต่อมาเป็นโปรตีนจากพืชเดี๋ยวจะกลายเป็นลืมนะครับ
อ่า อ่ะนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเลือกทานเป็นโปรตีนจากพืชมันเป็นยังไงบ้างพี่กิ
โปรตีนจากพืชนะครับข้อที่เป็นข้อดีของโปรตีนจากพืช
เออ ค่ะ
ก็คือว่าจะไม่มีปัญหาอย่างข้างโปรตีนจากสัตว์ก็คือไม่มีโฮโมซิสเตอีนไม่มีสารก่อมะเร็งประเภทนั้น
เออ ออกมะเร็งค่ะ
ประเภทที่เกิดขึ้นจากการอะไรก็ตามการ process ก็ตามนะครับ
หรือว่าไขมันคอเลสเตอรอลที่มันเยอะจากเนื้อสัตว์อ่าค่ะ
ไม่มีไม่มีเลยแต่ปัญหามันคือตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับคือกรดอะมิโนจำเป็นมันไม่ครบ
ค่ะ อ๋อ
แปลว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเลือกโปรตีนจากพืช
ค่ะ
เราควรจะเลือกแบบมีหลากหลายผสมกันเช่นกินถั่วผสมกับพวกกลุ่มของอะไรอะกินถั่วเหลือง
อืม ก็ต้องมีถั่วอื่น
ผสมกับธัญพืช
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นถั่วพีอาจจะเป็นพวกธัญพืชเกี่ยวกับงาข้าวสาลีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ
เออ ข้าวสาลี เออ ค่ะ ค่ะโอเคเพื่อให้มันได้กรดอะมิโนที่แบบว่า
เราถึงจะได้ จำเป็น ครบ
ครบยังไงคะ
ข้อที่เป็นจุดเด่นมากเลย
ค่ะ
ของการที่เราจะ
ได้รับโปรตีนจากพืช
ได้รับจะเลือกโปรตีนจากพืชเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเขาบอกว่าในพืชเนี่ยมันจะมีสารพฤกษเคมี
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งสารพฤกษเคมีเนี่ยในสัตว์ไม่ค่อยมีมันไม่มีไงมันมีในพืชนะครับอย่างเช่นในถั่วเหลืองเนี่ยก็จะมีเรื่องไอโซฟลาโวน
อืม ค่ะ
จีเนสตินอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับสมดุลฮอร์โมนผู้หญิงที่เขาเรียกไฟโตืฮอร์โมนได้ด
อืม อ มี
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องดูแลและป้องกันหลอดเลือดหัวใจเขามีผลการทดลองแล้วว่าถ้าสมมุติว่าได้ตัวไอโซฟลาโวนเนี่ยนะครับจะลดโอกาสของการเป็นหลอดเลือดมันหลอดเลือดหัวใจตั้ง 15% แล้วก็ยังจะช่วยเรื่องป้องกันมีส่วนช่วยในการป้องกันมะเร็งของทั้งต่อมลูกหมากของผู้ชายใช่ไหมครับแล้วก็มะเร็งทางเต้านมของผู้หญิงได้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมโอเคนะคะโหเราแยกแยะได้แล้วล่ะนะคะว่าถ้าฉันทานโปรตีนจากสัตว์ข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรได้โปรตีนจากพืชเนี่ยข้อดีคืออะไรแล้วข้อควรระวังคืออะไร
อืม
นะคะคำถามต่อไปเนี่ยพี่กิตก็คือมีศัพท์คำว่าโปรตีนเปปไทด์ amino acid ซึ่งมันน่าจะอยู่ในหมวดเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวพี่กิตอธิบายดีกว่าค่ะ
อื ม ครับ
มาเลย
ถ้าสมมุติว่าคุณลี่เอาคุณลี่แล้วกันชอบอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยคุณ
อ่า
ลี่ชอบอะไรกัน
ค่ะ
ชอบกินอะไร
เออแต่ก่อนตอนเด็กๆนะพี่กิตชอบกินนมมาก
นมนะครับ
เออนมแล้วก็เออแต่โชคดีที่บ้านเป็นคนชอบกินไข่
ร่างกายนะครับไม่สนใจหรอกว่า
ค่ะ จะกินหูฉลามหรือว่า
ว่าหูฉลามหมูหันเป็ดปักกิ่งไข่ปลาคาเวียร์
เป็ดปักกิ่ง เออแต่ที่บ้านฉันน่ะกินไข่เจียวอยู่เออ่
ปลาหิมะไข ต้มอะไรเงี้ยเขาไม่ได้สนเลย
ยังไงยังไง เขาไม่รู้จัก
เขาไม่รู้จัก
ค่ะยังไง
จริงๆร่างกายนะครับและเซลล์ของร่างกายเนี่ยสนใจแค่ว่ามันย่อยมาแล้วเนี่ย
ค่ะ เหลืออะไร
มันเป็นอะไร
ค่ะ
เป็นกรดอะมิโนให้เขายังไงเพราะจริงๆเขาต้องการดูดซึมอะดูดเข้าไปในหลอดเลือดแล้วก็ไปสร้างใหม่อะไรไปสร้างเป็นเม็ดเลือดไม่ว่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเข้าไปในเซลล์ตับสร้างเอนไซม์สร้างอะไรเงี้ยเขาสนใจว่ามันคือกรดอะมิโนไหมโดยเฉพาะ
เอาไปใช้ เออ ค่ะ เออ ค่ะ อืมคือเล็กที่สุดและคือกรดอะมิโน
กรดอะมิโนจำเป็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่า
เก้าชนิดนั่นเอง
หน่วยใหญ่มันคือโปรตีนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
ค่ะ
ย่อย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 จุดแรกก็คือย่อยที่กระเพาะอาหารถูกไหมครับแล้วก็มาที่ลำไส้เล็กเนี่ยนะครับย่อยออกมากลายเป็นตัวเพปไทด์
ค่ะ ก่อน
แล้วย่อยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับกลายเป็นกรดอะมิโนซึ่งจริงๆเพปไทด์ก็คือสายของกรดอะมิโนต่อกันยาวๆนั่นเองแล้วก็มาถูกตัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูดซึม
ค่ะ กรดอะมิโน อืม เออ ค่ะ
แปลว่า
อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราได้เป็นกรดอะมิโน
ค่ะ
ร่างกายเราได้เป็นกรดอะมิโนเลยเนี่ยนะครับมันก็จะดูดซึมใช้เวลาในการแทบไม่ต้องย่อยแล้วไง
โอ้ เออใช้เลย
ก็ดูดซึมได้เลยอาจจะใช้เวลาแค่15นาทีถึงไม่เกิน30นาทีก็คือดูดเข้าไปจบเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ดีป่ะ
ดีสิ
ดีและต้องบอกว่าข้ออีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่เราอะ กินโปรตีนจากแหล่งที่มันยังไม่ได้เป็นโปรตีนที่สกัดมาเป็นโปรตีน
ค่ะ
อย่างพวกกรดอะมิโนหรือว่าตัวเพปไทด์เนี่ยมันจะต้องมีการผ่านกระบวนการในการสกัดมาเหลือแต่โปรตีนแล้ว
ค่ะ
เหลือแต่โปรตีนแล้ว
คือแปลว่าถ้าเกิดว่าเฮียหน่อยเนี่ยกินหูฉลามเข้าไปหรือเป็ดปักกิ่งเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีไขมันมีส่วนอื่นๆอีกแล้วมันก็จะมีบางมี
ใช่มีน้ำมีไขมันมีแร่ธาตุมี
ค่ะ คาร์โบไฮเดรตอ่ะแต่มันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่มันเป็นโปรตีนนะแต่มันต้องแยกออกมาก่อน
คาร์โบไฮเดรต เออ มันแยกออกมาแล้วก็มาผ่านเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าสมมุติเป็นโปรตีนสกัด
ค่ะอ่า โอเค ค่ะ
เป็นโปรตีนสกัดอย่างเช่น
มันก็จะดึงออกมาเฉพาะโปรตีนแล้วอืม
ใช่เขาก็จัดการตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เนื้อโปรตีนล้วนๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโปรตีนสกัดมาแล้ว
โอเค อืม
การย่อยและการดูดซึมก็จะเร็วกว่าก็จะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็จะจบเหมือนกันไม่ต้องมา3-4 ชั่วโมง
ก็จะง่ายขึ้น โอเค นะคะพี่กิตแล้วถ้าเกิดว่าพี่ลี่เนี่ยอยากจะเลือกโปรตีนและนะคะมาให้กับร่างกายเนี่ยพี่ลี่ควรจะแบบว่าเลือกยังไง
ครับ ครับก็เริ่มจากวัยเด็กวัยเด็กนี่คือตั้งแต่เริ่มกินได้เนาะ
อ่า ค่ะ ค่ะก็คือเด็กในวัยนี้เขาต้องการโปรตีน
เออ
1.2 ถึง 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัวนะคะ
โอ้ยแปลว่าเออเข้าใจแล้วเด็กอ่ะขาดโปรตีนซึ่งพอเด็กขาดโปรตีนสิ่งที่มันจะพบนะเพราะว่าโปรตีนสำหรับเด็กนี่คือเด็กกำลังเป็นช่วงการเติบโตแบบพุ่งพีค
โตเลยอ่ะใช
เพราะว่าเขาถือว่าถ้า
่
1.2 ถึง 1.5 ในช่วงปกตินี่คือมากกว่าวัยทำงานนะเพราะวัยทำงานแค่
ค่ะ
1.0
ค่ะ
เขาต้องการ เขาต้องการแกลบที่มันเยอะขึ้นน่ะ
เพราะว่าเขาต้องใช้ในการแบบเติบโกรทเขาอ่ะใช
จุดสองจุด เติบโตแบบพุ่งใช่ไหม ทั้งใน่การสร้างฮอร์โมนสร้างทุกอย่างอ่ะในร่างกายวัยเด็กเนี่ยก็ต้องเป็นวัยที่เสริมโปรตีนแล้ว
ค่ะ อืมแปลว่า อืม
อันนี้สำหรับวัยเด็ก
หรือว่าเราเลือกโปรตีนที่มีคุณภาพให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ลองคำนวณปริมาณโปรตีนให้เหมาะกับน้ำหนักของลูกหรือว่าเด็กบางคนอาจจะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เนาะแล้วก็ดูที่
อ่า อืม ครับ
1.5 ไว้เป็นหลักนะคะพี่ลี่ว่าอันนี้เรา
อ่า
จะช่วยเหลือเขาได้เยอะเลยทีเดียวแหละพี่กิตเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาได้ไข่นะคะไข่เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ชอบกินไข่ต้มมันก็เราก็ลองเป็นไข่ดาวไข่เจียวหรือว่าไข่ตุ๋นเนาะ
อ่า ครับ อืม
เราก็นับได้เลยว่าไข่หนึ่งฟองเนี่ยได้โปรตีน7กรัม
อ่า
นะคะแล้วก็เป็นไข่ที่พี่กิตบอกว่าPDCAAS เนี่ยดีด้วยเนาะ PDCAAS ดีด้วย
อ่าถูกจริงๆอ่ะเหมาะมากจริงๆไข่เนี่ยนะครับทุกวัยอ่ะควรจะเติม
เออ
วัยเด็กก็จะช่วยเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอคนสูงอายุเนี่ยในไข่ขาวเนี่ยจะช่วยทำให้เขาเรียกว่าการ balance ของโปรตีนอัลบูมินในหลอดในกระแสเลือดเนี่ยดีลดการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ได้เลยนะคะโอเคอันนี้คือโปรตีนในวัยเด็กนะคะถัดมาพี่กิตเป็นวัยรุ่น
อืม วัยรุ่นคือ
วัยรุ่นเนี่ยเขานับกันที่13นะพี่กิตนะคะ 13ถึง21เนี่ยนะคะ
นะครับ วัยรุ่น
โปรตีนจะเป็นยังไงกับเขาบ้างคะพี่กิต
ก็จะสำคัญมากคือเป็นช่วงวัยของการเรียนก็จะใช้เรื่องสมองใช้เรื่องสมาธินะครับแต่ก็ยังมีการเจริญเติบโตของร่างกายอ่ะ
ค่ะ อืม
แบบพุ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่แต่ว่าที่ว่ามันเป็นการเจริญเติบโตในแนวของฮอร์โมนและคือชัดเจนเรื่องนี้เนาะค่ะ
อ่าใช่ ใช่นะครับแล้วสำหรับวัยรุ่นเนี่ยนะครับการที่
ค่ะ
ต้องโปรตีนที่มากเพียงพอจริงๆถ้าวัยรุ่นนี่ก็ประมาณแค่ยัง 1.0 1.0 อยู่
1 ต่อ 1 1.0นะคะกรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลนะคะ
นะครับ อย่างเช่นวัยรุ่นหนักสัก50
ค่ะ
ก็ต้องได้50กรัม
ค่ะในวัยของเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือพ่อแม่เนี่ยจะเข้าไปมีผลกับการทานอาหารของลูกยากแหละ
ยากอ่า
เพราะว่าเขาใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาแล้วนะคะก็คือเขาเลือกกินหรือว่าเลือกทานด้วยตัวของเขาเองแต่ว่า
อ่า อืมที่จริงๆอ่ะตอนเราเรียนอ่ะเอาพูดตรงๆตอนเราเรียน มหาลัยเราเข้าไปก็อาหารจานเดียวเนาะ
ใช
ตาม่สั่งบ้างหรือไม่ตามสั่งก็เป็นอาหารจานเดียวซะส่วนใหญ่อะแล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ครบไงอาหารจานเดียวอะ
อืม ใช่ ใช่ใช่เลย
มันไม่ใช่ขาดแค่โปรตีนนะมันขาดทุกอย่าง
หลายหลายอย่างนี่คือวัยที่ขาดที่สุดแล้วนะพี่กิตเนาะ
เออ ใช่ ทั้งที่ควรจะต้องเป็นวัยที่ใช้พัฒนาการของ
ได้
เนาะ
ใช่เลยนะคะอันนี้ก็คือ
อ่ะ วัยต่อมา
ค่ะวัยต่อมานี่เลยพี่กิตว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากคือวัยทำงานและอายุสักประมาณ24ขึ้นไปเลยจนชั่วชีวิตแล้ว
วัยทำงาน อ่า นะครับก็เป็นช่วงที่
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้ก็เป็นวัยของการที่
ใช่ น่าจะซ่อมซะเยอะแล้วนะพี่กิต
มีปัญหา ซ่อมมีปัญหากับการเลือกบริโภคด้วยแหละเพราะมันร่วงทุกอย่างเร่งด่วนหมด
เออ ค่ะ
ด่วนหมดไม่ว่าจะเป็นเช้าไม่ค่อยทานรีบไปหยิบอะไรได้ก็กินนะครับ
อืม อืม
อยากจะเลือกก็เลือกไม่ได้
พี่กิตก็เลยอยากจะพี่กิตจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเนี่ยนะคะก็คือเรื่องซาโคพีเนียเอออ่ะดีกว่าค่ะ
โอเคนะครับ ก็ sarcopenia เนี่ยนะครับมันคือภาวะของกล้ามเนื้อน้อยซึ่งจริงๆแล้วนะครับเขาก็พูดบอกว่ามันมักจะเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในผู้สูงวัย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเนี่ยจะมีช่วงที่พีคที่สุดก็คือจุดสูงสุดของการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
สร้างได้สูงสุดเนี่ยครับจนถึงอายุประมาณช่วง 30-40 ปีพอ 40 ปึ้ง
เป็นไงคะพี่กิต
มันจะเป็นการ drop ลงของกล้ามเนื้อแหละ
แต่ลี่ก็ว่านะมันก็ชัดเจนนะเพราะว่าพออายุ40เนี่ยมันจะเหมือนกับฉีกอย่างชัดเจนเลยว่า
เรารู้สึกเหนื่อยขึ้นตอนจริงๆนะตอนหลังจาก40อ่ะ
<laughs> คือมันจะบ่งบอกถึงความแก่ที่แตกต่างกัน
เหนื่อยง่าย บอกว่าพออายุหลังจาก40 ปีในช่วงต้นเนี่ยนะครับในช่วง10
ค่ะ
ปีก็คืออายุ 40-50 เนี่ยนะครับกล้ามเนื้อเราเนี่ยจะสูญเสียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
1-2% แต่พอ50ไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็น 1.5% ถึง 5% เข้าไปแล้วนะตั้งแต่อายุ50ไปเนี่ยค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ
โอ้
ไม่แปลกใช่ไหมที่บอกว่าเหี่ยว รีบกล้ามเนื้อรีบก็มันเป็นเพราะอย่างนี้แหละครับเป็นเพราะว่าอัตราการสลายเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
พอกล้ามเนื้อมันหายไปสักประมาณ 5% ถึง 10% เนี่ยมันจะเกิดภาวะหนึ่งขึ้น
ค่ะ อืม
นอกจากภาวะรีบแล้วนะกล้ามเนื้อรีบแล้วจะเกิดภาวะการติดเชื้อง่ายขึ้น
อืมภูมิคุ้มกันตก
ภูมิคุ้มกันตกอย่างรุนแรงแล้วก็ติดเชื้ออะไรง่ายขึ้นมากเลย
อืมจะรู้สึกเหมือนป่วยง่ายเอ๊ะทำไมนิดนิดหน่อยหน่อยก็รู้สึกแล้วฉันก็อาจจะพูดกับตัวเองว่าแก่อืม
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำก็คือว่า
ค่ะ
หนึ่งสมมุติว่าเราแนะนำจากคนที่ยังอยู่ในช่วงวัยในการที่สร้างกล้ามเนื้อได้ก็ให้เรานะครับหาทางในการสร้างให้มันพีคจริงๆเพื่อเตรียมตัวต่อการที่มันไอ้นี่มันที่มันจะ
ค่ะ อ่า
drop ลงแล้ว
ตกนะคะก็คือการแบบว่าบริโภคโปรตีนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายซึ่งก็คือเราจำง่ายๆเลยนะคะน้ำหนักตัว1กิโลเราต้องการโปรตีนเนี่ย1กรัมทีนี้เรื่องต่อไปเนี่ยแหละค่ะที่เราจะเข้าไปในเรื่องที่ว่านะคะที่พี่กิจจะพูดถึงเรื่องของ
อ่า อ่า
functional นะคะโปรตีนก็คือมันมีโปรตีนที่ออกมาเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นอาจจะมีแบบว่าเวย์โปรตีนนะคะหรือว่าโปรตีนที่เขาอาจจะมีการ mix อะไรต่างๆเขาเรียกว่า functional protein เพราะนั้นเราจะเลือกอย่างไรที่มันจะเป็นเรื่องราวของปัญหาสุขภาพของเฉพาะบุคคลนะคะหรือว่ามีความต้องการพิเศษเฉพาะบุคคลดีกว่าเขาเรียกว่า functional protein นะคะพี่กิต
อืม อ่า โอเคนะครับก็คือว่าต้องบอกว่าต้องเริ่มมาจากอาหารฟังก์ชันเนาะอาหารฟังก์ชันที่เคยได้ยินกันมานะครับก็คืออาหารที่เราเพิ่มนะครับเพิ่มตัวสารอาหาร
เออ
นะครับกลุ่มสารอาหารเพื่อสร้างวัตถุประสงค์เนี่ยให้เกิดขึ้นเนี่ยมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างที่เขาชอบเอามาใส่ในอาหารฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของตัวไฟเบอร์
ค่ะ อ่าไฟเบอร์
เพื่อให้ระบบขับถ่ายที่ดี
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมครับเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยนะครับมาเพิ่มกรดไขมันจำเป็น
อืม
ในอาหารที่มีกรดไขมันจำเป็นใส่เพิ่มเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าปัญหาของ
อืม ค่ะ
เอามันขาดไขมันจำเป็นแต่มันได้ไขมันอื่นเยอะนะครับเพิ่มในส่วนของโปรตีน
อืม
นะครับเพิ่มในส่วนของสารสกัดจากพืช
ค่ะ
เนี่ยก็สี่อย่างเนี่ยที่มักจะขาดนะครับบางครั้งตัวหนึ่งเนี่ยสมมติคอมันคือโปรตีนแต่คอหลักของสินค้าคือโปรตีนแต่ใส่อะไรที่มันแบบอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ ที่มันไม่ได้ support กัน
อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยอ่ะมันเหมือนกับนึกอยากจะใส่อันนี้ใส่ไปโอ้โหกินตัวหนึ่งแล้วได้โอ้โหสารพัดสิ่งอย่างอะไรเงี้ยคิดว่ามันไม่
อยากจะใส่ เออ
work มันควรจะต้องเป็นแบบประมาณว่าตัวของเขา
อืม แล้ว
แล้วตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยแล้วจะ support อะไรเพิ่ม
support ในเรื่องตรงนั้นของเขา อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า โปรตีนหลักเนี่ยเราเป็นโปรตีนจากพืชเนี่ยเราจะพูดถึงโปรตีนจากพืชนะครับแล้วเราใส่พืชตัวอื่นเข้ามา
ค่ะอ่าอ่าค่ะ อืม
เพื่อเสริมว่าจะทำยังไงให้การสร้างกล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น
อืม
จะทำยังไงให้สร้างแล้วคงมัดกล้ามเนื้อเนี่ยได้ดีมากขึ้น
ค่ะ
แล้วจะทำยังไงให้เราสามารถที่พอเราได้ทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาที่เราบอกว่าเราไม่ค่อยอยากเคลื่อนไหวอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็ยังมาช่วยหน่อย
ก็จะช่วย support ในเรื่องของการ movement ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อื มแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเลือกโปรตีนแบบเนี้ยตัวองค์ประกอบที่มันจะ plus เข้าไปเนี่ยคืออะไรบ้าง
โอเคก็อาจจะเดี๋ยวยกตัวอย่างแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีผลงานวิจัยรองรับว่า
ได้ ค่ะ
ตัวเพปไทด์
อืม
เพปไทด์จากถั่วเหลืองนะครับจะมีส่วนช่วยในการทำให้มัดกล้ามเนื้อเนี่ยโตขึ้น
อืมจากรีบๆเนี่ยมันก็จะได้แบบว่า
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ส่วนสารสกัดเพปไทด์จากถั่วพีหรือถั่วลันเตานะครับก็จะส่งเสริมในการทำให้เกิดการสร้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้ดีขึ้นแปลว่าใส่อันนี้เข้าไปสร้างแล้วทำให้มัดกล้ามเนื้อโตและยังคงมัดกล้ามเนื้อให้อยู่นานมากขึ้น
อืมให้มั่นคงมากขึ้นอื่
ใช นะครับแล้วใส่ไปอยู่ในโปรตีนน่ะคือพลัสเข้าไปในโปรตีนที่เขาจะซ่อมสร้างอยู่แล้ว
ม อืมก็จะได้ไปเสริมกันอ่า
ก็จะเสริมกันนะครับ
อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี
ใช่ไม่รู้เปล่าว่า
อ่า ยังไงคะ
คนไทยเนี่ยมีปัญหา เป็นข้อเข่าเสื่อมอ่ะ6 ล้านคน
ค่ะ
เยอะไหม
อืมเยอะสิ
เยอะทั่วโลกอ่ะ570ล้านคน
โอ้โห
มักจะเป็นในผู้สูงวัยไงเป็นโรคที่อย่างผู้สูงวัยอายุ60ขึ้นไปเนี่ยติด top 1ใน3อ่ะ
ค่ะ
1ใน3ของโลกที่เจอแน่นอน
ที่ต้องเจอโรคนี้แน่นอนค่ะ
นะครับแปลว่าถ้า มันเสริมด้วยสารสกัดอะไรบางตัวแล้วไปส่งเสริมเรื่องการข้อไม่ให้อักเสบ
ข้อ ค่ะ
นะครับดูแลข้อและกล้ามเนื้อรอบข้อไม่ให้อักเสบได้เนี่ยมันก็น่าจะดีด้วยเพราะมันคือเรื่องเดียวกันที่เกี่ยวกับ movement
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็พบว่าสารสกัดเข้มข้น
ค่ะ
จากอะโลเวล่าเนี่ยนะครับ
อะโลเวล่าก็คือว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ
ว่านหางจระเข้แต่มันไม่ใช่ทุกพันธุ์ทำได้ไม่ใช่อยู่ดีเราที่เราปลูกกันเรามาตัดแล้วเอายางเอาอะไรมาไม่ใช่
เออโอเค มาโปะหัวเข่าเอา
อันนั้นมันคือสมานแผลนะแต่ว่านหางจระเข้เขามีประสิทธิภาพในการสมานแผล
<laughs> โอเค อ่าเย็นเย็นมันจะเย็นเย็นค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าจะช่วยในเรื่องของการอักเสบระดับอักเสบระดับเข่ามันก็จะต้องเป็นบางพันธุ์แล้วก็ต้องปลูกในพื้นที่ที่มันสามารถเอื้อมหน่วยในการมีสารสกัดตรงนั้นได้ด้วยนะครับ
อืม อืมพี่กิตนี่ลองยกตัวอย่างพี่กิตอย่างเช่นอาจจะมีโปรตีนที่ มีสัดส่วนผสมหรือว่า add เรื่องของชาเขียวหรือเรื่องของเบอร์รี่
อืม
หรือว่าเรื่องของช็อกโกแลตเข้าไปอย่างเงี้ยมันอาจจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนิดนึงนะคะพี่กิต
อ่า โอเคนะครับบางครั้งอ่ะเขา add โปรตีนพวกนี้เข้าไปอ่ะเพราะมันไม่ได้มีแค่มันทุกๆโปรตีนนะเวก็มี add พวกนี้เข้าไปอะไรเงี้ยมันก็คือเพิ่มสีสันรสชาติและการกินได้
อ่า อ่าคือเรื่องของความสุขในการบริโภคอันที่หนึ่ง่
อ่าแต ถ้าสมมุติมันจะให้ดีเป็นขั้นกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันควรจะได้ในคุณค่าด้วย
อืม
เช่นเรารู้อยู่แล้วว่าโปรตีนจากถั่วเหลืองยกตัวอย่างโปรตีนจากถั่วเหลืองมีไอโซฟลาโวนนะไอโซฟลาโวนเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจป้องกันเรื่องการเกิดโอกาสของหลอดเลือดหัวใจ 15% เอ้าถ้าเราใส่
ค่ะ ค่ะ ชาเขียวเข้าไป
ชาเขียวเข้าไปมันก็อยู่ในแนวเดียวกันก็ส่งเสริมกันด้วยนะครับแล้วเขาก็พบว่าตัวสารไอตัวไอโซฟลาโวนสารต้านอนุมูลอิสระตรงนี้มันคู่กับตัว
ส่งเสริมกันด้วยอีก
ECGC เนี่ยจะเสริมฤทธิ์ในการที่จะลดปัญหาเรื่อง เซลล์กลายพันธุ์ได้อีกต่างหาก
หลอดเลือดและหัวใจ เซลล์กลายพันธุ์ได้อีกเคลียร์ในทุกข้อสงสัยของคำว่าโปรตีนและคุณจะแบบเป็นคนที่เลือกแบบว่าเลือกใช้เลือกทานเลือกแบบได้มีประโยชน์แน่ๆเพราะในคำถามสุดท้ายที่พี่จะต้องถามแน่นอนเลยพี่กิตถ้าวันนี้เนี่ยในฐานะที่พี่กิตเป็นนักโภชนาการหรืออยู่ในวงการของอุตสาหกรรมอาหารถ้าพี่จะเลือกอาหารเสริมให้ปลอดภัย
ครับ
เนาะแล้วก็ได้คุณค่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่พี่กิตอยากจะแนะนำให้ผู้บริโภคเนี่ยเลือกขึ้นมาก่อนเลยคือที่คุณสมบัติมันต้องมีเลยคืออะไรบ้างคะพี่กิต
อืม นะครับก็ผมฟันไปทาง ผมแนะนำไปทางนี้ดีกว่าว่าโปรตีนจากพืชเนาะ
พี่กิตจะแนะนำว่าควรจะเป็นโปรตีนที่ได้จากพืช
นะครับเพราะว่าก็จะกำจัดการกับเรื่องที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นไปนะครับพืชเนี่ยสิ่งที่มันน่ากังวลของพืชคืออะไร
นะคะ ที่ ค่ะ
อย่างที่หนึ่งก็คือว่าพืชนั้นปลูกที่ไหนปลูกอย่างไรใช่เพราะว่าสิ่งที่กลัวก็คือยาฆ่าแมลง
เนาะ ค่ะ
กลัวสารกำจัดวัชพืชกลัวเรื่องพวกนั้นจะหาแหล่งที่มันการันตีเราได้ไหมว่ามาจากฟาร์มชีวภาพ
อ่า อ่า นะคะ
ถ้าเป็นฟาร์มชีวภาพ 100% แล้วเป็นฟาร์มชีวภาพที่มีการการันตีเป็น
มาตรฐาน
มาตรฐานที่แบบว่าเป็นแบ็คเอาไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะดีมากๆเลย
ค่ะค่ะพี่
นะครับเรื่องต่อมานะครับพืชตระกูลที่เราพูดถึงเนี่ยคือพืชตระกูลถั่วหรือว่าถั่วเหลืองเนี่ย
ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ในการเป็นผลิตพวกอาหารเสริมโปรตีน
ทั้งผลิตอาหารเสริมด้วยทั้งในอุตสาหกรรมอาหารก็ใช้กันเยอะใช่ไหมครับ เรื่องที่พบบ่อยก็คือเรื่องของพอเขาต้องการให้ผลผลิตมันเยอะ
เยอะอ่า
ผลผลิตมันใหญ่ ผลผลิตมันเยอะมากอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องตัดแต่งพันธุกรรม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีเขาเรียกว่าบทความเยอะมากเลยนะที่เขาพบว่า20กว่าโรคใหม่22โรคเกิดใหม่ที่เกิดจาก
อุบัติใหม่อืม
น่าจะเกิดจากใช้คำนั้นน่าจะเกิดจากการกินพืชที่มีการตัดแต่งทางพันธุกรรม
หรือว่าเรียกว่า GMO อะค่ะ
นะครับ
เรื่องต่อไปล่ะคะพี่กิต
เรื่องต่อไปเราอุตส่าห์เลือกจากพืชแล้ว
เออ
ใช่ไหมครับเลือกโปรตีนจากพืชแล้วเราก็ควรจะต้องให้ไม่มีอะไรที่มันในสัตว์มันเสี่ยงอ่ะอย่างเช่น
ใช่ ค่ะ เออ ไขมัน
ไขมันคอเลสเตอรอล
เออ
ไขมันอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือ่ว่าจริงๆถ้าเลือกได้ควรจะมองไปถึงเรื่องน้ำตาลด้วย
ค่ะ ใช อืมนะคะปริมาณนะคะเราอ่านที่ข้างหลังฉลากได้นะคะแล้วก็พี่กิตก็พูดถึงสารเติมเต็มที่มันอาจจะช่วยในเรื่องของรสชาติยังไงดีคะพี่กิต
นะครับ อ่า อืม อ่านะครับสารเติมเต็มที่น่ากลัวที่สุดเนาะที่มันไม่ควรมีเลยในโปรตีนคือ
ค่ะ คือ
ที่มันต้องเลือกอ่ะก็คือน้ำตาลทรายอ่ะ
อ่า
ถ้ามีน้ำตาลอาจจะต้องเป็นน้ำตาลผลไม้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะโอเค
เป็นต้นคือเราสาเลือกโปรตีนสกัดมาแล้วยังจะมีน้ำตาลติดมาทำไมไง
หรือถ้าเป็นไปได้นะพี่กิตแล้วแบบว่าไม่ใส่สารกันบูดเนี่ยมันก็อาจจะหายากสักนิดนึงแต่ถ้าคุณหาได้นี่แบบว่าสุดยอดเลยนะ
โอ้จริงๆจำเป็นนะ เรื่องเอาไม่เอาจำเป็น
อ๋อโอเคจำเป็น <laughs> คือพี่มันยากนะ
เพราะว่า ผมว่า
ที่มันก็มีน้อยแต่ถ้าคุณเลือกได้โอเค
แต่ว่า เลือกได้ แต่ถ้าเราสาวิ่งมาถึงว่าเราจะทานอาหารเสริมแล้วนะ
โอเค นะคะ
ก็พยายามอย่าให้มันมีสารกันบูด
สารกันบูดนะคะใช่เลย
หรือว่าสารแต่งสีแต่งกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ให้ แต่งสีแต่งกลิ่นเนี่ยมันคงไม่ควรมีอยู่แล้วอันนั้นเขาเรียกอะไรคะ
ก็
mouthfeel
additive นั่นแหละก็คือสารเติมเต็มสารเจือปนอาหารนั่นแหละ
นะคะ คือสิ่งที่มันเป็น key เลยที่พี่อยากจะสรุปสั้นๆก็คือถ้าคุณจะเลือกโปรตีนนะคะแล้วเลือกได้โปรตีนจากพืชเนี่ยนะคะมันก็จะได้ประโยชน์คือเขาเรียกมีข้อเสียที่น้อยกว่านะคะเพียงแต่ว่าโปรตีนจากพืชมันต้องได้ความหลากหลายเนาะนะคะแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์นะคะโปรตีนที่มาเสริมให้กับเราเนี่ยตามความต้องการของเราถ้าเขาจะมีการเติม functional โปรตีนขึ้นมาก็ให้เลือก functional นั้นเนี่ยให้มันได้คุณค่าจริงๆแล้วก็ตอบโจทย์ปัญหากับเราได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะในด้านของการแบบฟาร์มเพาะปลูกหรือว่า GMO นะคะหรือว่าสารเติมแต่งเหล่านี้นะคะพี่ว่าเราก็จะปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะคะทีนี้เรามาจนถึงวันนี้และมาถึงเวลานี้นะคะเราคงต้องลาเพื่อนๆไปก่อน
ครับ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามเรานะคะแล้วก็ขอบคุณ FC พี่กิตด้วยนะพี่กิตมาทีไรเขาก็มาจ้องกันอยู่หน้าจอนะคะแล้วก็ไลฟ์นี้ยังคงอยู่นะคะฟังย้อนหลังได้นะคะวันนี้เราทั้งสองคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครั
บ๊ายบา ยดูแลสุขภาพกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
บบ๊ายบายครับ บ๊ายบา ย